สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่ Channel นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเปิดไพ่แบบ random นะคะ timeless ด้วยนะคะ ใครก็ดูได้นะคะ ใครที่มีบุญสัมพันธ์กันนะคะ ก็มีโอกาสได้เข้ามาดูนะคะ แล้วก็เชื่อว่าเป็นดวงของคุณนะคะสำหรับใครที่มีข้อสงสัยตามหัวข้อนะคะ ตามที่เมย์ตั้งเนาะ ในหัวข้อวันนี้นะคะก็คือเขาปิดบังอะไรคุณอยู่นะคะนะเมย์จะเปิดไพ่ไขความลับให้นะคะ ว่าคนรักของคุณหรือว่าคนที่คุณดิวอยู่ด้วยเนี่ยนะคะเขามีเรื่องอะไรที่ปิดบังนะคะ ที่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกสงสัยหรือว่าไม่สบายใจในความสัมพันธ์นะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานนะคะ ด้านของเขาก่อนนะคะ ตอนนี้นะ รูปแบบการเปิดไพ่นะคะ จะเปิดนะคะ จนกว่าจะหายคาใจนะคะ ไม่มีแพทเทิร์นอะไรที่แน่นอนนะเมย์จะใช้ไพ่หลายสำรับเนาะ ในส่วนแรกนะคะ พลังงานที่ได้มีไพ่9เหรียญนะคะขึ้นมา มี8ถ้วยนะคะ แล้วก็มี Eight of Swords นะคะไพ่8ดาบขึ้นมากับหัว เขาเคยมีความลับนะคะ ความลับของเขาก็คือ บางสิ่งบางอย่างนะคะที่อยู่ในใจนะ9ถ้วยเนี่ยมันหมายถึงความรู้สึกที่อยากจะเติมเต็มตัวเองนะคะในส่วนอื่นๆนอกเหนือไปจากเรื่องของความสัมพันธ์แบบมี commitment เนี่ยตัวเขาเองยังมีความใฝ่ฝันนะคะหรือว่ายังโฟกัสอยู่ที่ความสุขด้านอื่นอยู่นะเดี๋ยวเมย์ขออนุญาตยกตัวอย่างนะคะเพราะว่า ความสุขด้านอื่นก็ไม่จำเป็นต้องหมายถึงเรื่องของความสัมพันธ์หลายๆคนเสมอไปเนาะไม่ได้หมายถึงว่ายังอยากเปิดโอกาสให้ตัวเองแต่ว่ามันก็สามารถที่จะหมายถึงสิ่งนั้นได้เหมือนกันนะคะบางคนเนี่ยบางท่านอาจจะดีกับคนที่อาจจะค่อนข้างเจ้าชู้นะแล้วก็ยังไม่อยากลงหลักปักฐานตรงนี้คือสิ่งที่อยู่ในใจนะคะที่เขาเองอาจจะไม่กล้าที่จะบอกเราด้วยซ้ำว่าเขายังไม่อยากที่จะมี commitment นะในบางครั้งเนี่ยคุณก็อาจจะรู้สึกว่าเขาหายไปหรือว่าไม่ค่อยมีเวลานะคะที่จะมอบให้กับคุณนะ ไพ่ Ace of Cups นะขึ้นมาเลยว่าบางครั้งเนี่ยคนรักของคุณเนี่ยอาจจะเงียบนะหรือว่าขาดการติดต่อนะหรือว่ามันขาด connection นะ emotion ระหว่างคนรักที่จะส่งถึงกันนะมันมีความรู้สึกแปลกๆนะคะถ้าคุณสื่อได้ตรงนั้นนะ แล้วก็ไพ่เก้าเหรียญนะคะก็อาจจะหมายถึง เกี่ยวกับเรื่องของงานเงินก็ได้นะที่มันเป็นปัจจัย ที่มันสำคัญเกี่ยวกับพฤติกรรมเขาอะนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ที่บางทีเนี่ยเขาอาจจะต้องเดินทางไกลนะหรือว่าไม่มีเวลาที่จะมอบให้กับเรานะคะหรือว่ารู้สึกถึงการ absent นะหรือว่าการหายไปของเขาเนาะ แล้วก็ Eight of Swords กลับหัวนะคะเมื่อไม่นานมานี้เองเนี่ยแฟนคุณเนี่ยได้เผชิญกับวิกฤตอย่างหนักนะคะในชีวิตนะมันเป็นเรื่องปัญหาที่เขาแก้ไม่ได้ ในบางคนในบางคู่อาจจะหมายถึงคนรักเก่าเป็นไปได้ที่ยังตามวอแวร์ไม่เลิกนะคะ ยังคงแบบว่ามีความสัมพันธ์แบบ toxic กันนะเลิกกันแล้วก็ไม่จบไม่ขาดอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็แปดดาบนะก็อาจจะหมายถึงปัญหาด้านอื่นนะบางท่านก็อาจจะสุขภาพ ปัญหาเกี่ยวกับการงานเงินนะคะหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวอะไรต่างๆได้นะคะตรงนี้แหละที่ทำให้คุณสองคนมีช่องว่างนะถ้าถามว่ามีความลับอะไรนะสิ่งที่เมย์พูดได้กว้างๆก็คือนั่นแหละนะคะเรื่องของความเป็นตัวตนนะคะเรื่องความสุขส่วนตัวเรื่องยังไม่อยากสละโสดหรืออาจจะเป็นคนรักเก่านะคะหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องงานเงินนะคะที่มีปัญหาเนาะก็ เดี๋ยวเรามาเช็คนะคะพลังงานของคุณบ้างนะคะว่าแล้วคุณเนี่ยอยากจะ เดินหน้าในความสัมพันธ์แบบไหนนะคะเมื่อรู้แบบนี้แล้วเนาะ Seven of Swords นะคะมี8เหรียญนะแล้วก็มีไพ่ราชินีดาบคุณต้องการความชัดเจนนะ ตอนนี้คุณไม่นิ่งแล้วนะคะเมื่อคุณรู้แล้วแหละว่าเขาเนี่ยมีอะไรปิดบังหรือว่าเขาไม่ได้พูดกับเราทุกเรื่องคุณก็อยากที่จะได้รับความชัดเจนได้รับความยุติธรรมนะคะแล้วก็คุณจะไม่รอเขาอีกต่อไปนะคะไม่มองว่าในช่วงนี้ คุณจะเป็นคนที่เป็นผู้นำในความสัมพันธ์นะคะแล้วก็ไพ่เจ็ดดาบคุณมีความรู้สึกว่าไม่ว่าเหตุผลมันจะคืออะไรก็ตามแต่การปิดบังกันการไม่บอกไม่กล่าวไม่ปรึกษากันทุกเรื่องอ่ะถือว่าเป็นการทรยศกันนะคะจะอยู่ในเลเวล1หรือว่าเลเวล10อันนี้แล้วแต่เคสแต่เมย์มองว่าคุณไม่พอใจนะคะกับการที่เขาไม่บอกคุณไม่ปรึกษาคุณเกี่ยวกับปัญหาที่เมย์ ทำนายให้นะคะเมื่อกี้นี้นะในแต่ละเคสไม่เหมือนกันนะคะทำนายกว้างๆเนาะแล้วก็ไพ่8เหรียญนะเมย์มองว่าอย่างไรก็ตามคุณก็ยังให้โอกาสเขาอยู่ดีนะเพราะว่าความรู้สึกดีๆที่คุณมีให้เขาเนี่ยยังคงอยู่นะคะก็เดี๋ยวคุณจะจัดการค่ะโดยการเรียกเขามาคุยนะเมย์มองว่าคุณน่าจะเป็นฝ่ายที่เรียกเขามาคุยแล้วก็ บอกเขาอะนะคะว่าให้เล่าทุกอย่างมาให้หมดและให้แชร์กันทุกอย่างไม่งั้นคุณจะไม่อยู่แล้วนะคะแต่ท้ายที่สุดเมย์มองว่าคุณยังมีความเมตตาต่อเขามากนะคะน่าจะเคลียร์กันได้เนาะ เดี๋ยวเราจะมาดู พลังงานของไพ่ Oracle ด้วยนะคะความสัมพันธ์ของคุณสองคนนะคะต่อจากนี้เนาะ หลังจากที่มีการเปิดใจคุยกันในครั้งนี้นะคะมันจะ มีลักษณะอย่างไรนะคะ ใบนี้อยากออก <laughs> บินออกมาเลย เดี๋ยวเมย์จะเปิดให้3ใบนะคะสำหรับ Oracle ตรงนี้เนาะ แนวโน้มดีค่ะแนวโน้มดีมากก็มันบทสรุปก็คือคุณสองคนรักกันนะเนาะมันมี romantic feeling อะนะตัดกันไม่ขาดหรอกก็ให้อภัยกันได้เสมอแล้วก็เวลาที่คุณแบบเอาจริงเอาจังขึ้นมาคุณขู่เขาเนี่ยว่าถ้าไม่ยอมเปิดใจสักทีหนึ่งเนี่ยฉันจะไปแล้วนะเนี่ยเขาก็ต้องแสดงออกนะถึงความรักความรู้สึกต่างๆที่เขามีกับคุณแล้วก็เหนี่ยวรั้งคุณไว้ได้มากที่สุดนะคะไพ่ trust ก็คือ คราวนี้มันจะมีแต่เรื่องจริงนะที่เอามาพูดกัน แล้วก็มีความซื่อสัตย์ต่อกันนะคะ สิ่งที่เขาบอกคุณเนี่ยคุณเชื่อใจได้นะจักรวาล confirm มาให้แล้วก็เฟิร์ก็ความสัมพันธ์ก็จะกลับมาหวานชื่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ถือว่าดีนะคะ มันจะไม่ยืดเยื้อนะกับประเด็นตรงนี้นะคะ ที่ผิดใจกัน เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่กันต่อนะคะสำหรับไพ่แนะนำนะ อยากจะแนะนำนะคะ ว่าทำอย่างไรนะว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันจะง่ายขึ้นหรือว่าดีขึ้นนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยติดตามช่องเมเม่ Channel ในแอปแดงนะคะ ก็สามารถไปกดติดตามได้นะ ชื่อเมเม่ Channel เนี่ยแหละนะคะ เป็นช่องดวงนะคะ จะมีคลิปยาวๆให้ดูนะ ไพ่ที่ได้มี perfect timing นะคะ มี romance แล้วก็ definitely no นะคะ ตรงนี้จักรวาลเตือนเลยห้ามคิดลบต่อกัน อย่ามีอคตินะคะ แล้วก็เปิดใจให้กว้างนะคะ romance อันนี้ขึ้นมาตอกย้ำพลังงาน romantic feeling นะคะ ว่าคุณสองคนรักกันมากๆนะคะ ดังนั้นก็อย่าปล่อยให้มันเสียโอกาสนะคะ อย่าเอาทิฐิอะไรอย่างเงี้ยนะมาสู้กันนะคะ แล้วก็ perfect timing ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมแล้วที่จะเรียกคุยนะคะที่จะเคลียร์ใจนะคะ ก็จักรวาลเหมือนกับสนับสนุนให้เราเอาความรักเป็นที่ตั้งแล้วก็คิดบวกนะคะ แล้วก็ควรที่จะเคลียร์ใจกันในช่วงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันที่ Love Message นะคะ ได้แล้วนะคะ Love Message Surrender นะคะ At times we must surrender the old before something new can enter our life นะคะ Let go and all will work out เนี่ยค่ะ การยอมรับในความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นอะไรที่มันผ่านไปแล้วนะคะ เราต้องยอมรับมันให้ได้ ไม่ว่ามันจะแบบดีหรือว่าไม่ดียังไงนะคะ ก็ต้องยอมรับความจริงให้ได้นะ ก่อนที่อะไรที่มันเป็นสิ่งใหม่ๆนะคะที่มันจะดีกว่าเดิมเนี่ยมันจะสามารถเข้ามาในชีวิตเราได้นะคะ ก็ให้อภัยซึ่งกันและกันเนาะแล้วถ้าเราเป็นฝ่ายทำผิดก็ต้องเรียนรู้ที่จะให้อภัยตัวเองด้วยนะคะ ค่ะ ก็หวังว่าคำทำนายแรนดอมนี้นะคะ จะตรงใจนะคะ กับความรู้สึกของคุณในตอนนี้นะคะ แล้วก็เอาไปใช้งานได้นะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ